สิ่งที่เราขอนั้นเนี่ยเราเห็นแค่เปลือกคิดว่าดี แต่เนื้อในมันอาจจะเป็นสิ่งที่ซึ่งทำให้เกิดเป็นภัยกับชีวิตของเราก็ได้ การดูอาเนี่ยหลักๆเนี่ยอัลลอฮ์จะตอบรับหมดนะถ้าสิ่งนั้นเนี่ยเป็นสิ่งที่ดี หรือสิ่งนั้นเป็นสิ่งที่จะนำพาเราไปสู่สิ่งที่ไม่ดีอัลลอฮ์ก็จะตอบรับในอีกรูปแบบหนึ่งดังนั้นการขอดูอาไม่มีคำว่าเป็นหมันนะครับ 1. ถ้าขอสิ่งนั้นแล้วสิ่งนั้นดีกับเรากับเวลานั้นเหมาะสมอัลลอฮ์ให้เลย 2. การตอบรับดูอาจากอัลลอฮ์นะครับที่อัลลอฮ์ให้กับเรานะครับคือวันนี้ไม่เหมาะอีกสักพักหนึ่งหัวใจของเราแข็งแรงขึ้นเราจะเหมาะอัลลอฮ์จะประวิงเวลาหรือชะลอเวลาเอาไว้ให้เราเนี่ยได้รับความสมหวังในดูอานั้นแต่ถ้าให้มาตอนนี้ชีวิตเราแย่อัลลอฮ์จะให้ในสิ่งที่ดีที่สุดกับชีวิตและสิ่งที่เหมาะสมกับเวลามากที่สุดของเราและอย่างสุดท้ายด้วยความที่ความรู้ของเราเนี่ยมันมีขอบเขตที่จำกัดเราไม่สามารถมองเห็นเนื้อทุเรียนถ้ายังไม่ได้ผ่าเราไม่สามารถที่จะมองเห็นเนื้อส้มถ้าเรายังไม่ได้แกะทุกอย่างอยู่ในแพ็กเกจจิ้งที่อัลลอฮ์สรรสร้างเราจะไปรู้ได้ไงว่าข้างในนั้นเป็นอย่างไรดังนั้นความปรารถนาของเราที่เราดูอาเราจึงไม่รู้หรอกว่าสิ่งที่เราขอนั้นเนี่ยเราเห็นแค่เปลือกคิดว่าดีแต่เนื้อในมันอาจจะเป็นสิ่งที่ซึ่งทำให้เกิดเป็นภัยกับชีวิตของเราก็ได้ทำให้ชีวิตของเรานำไปสู่หายนะก็ได้วัลลอฮุอาลัมพระองค์เท่านั้นที่รู้